ครับนี่ผมหนึ่งนะครับ <coughs> คือวันนี้อยู่บ้านก็เลย อยากจะมาทำคลิปนิดหน่อยนะครับมีเวลาก็เลยอยากจะมาคุยนิดหน่อยแต่อีกสักนิดนึงถึงเรื่องกระแสที่กำลังมาแรงอยู่ตอนนี้ก็คือเรื่องของการปรับคณะรัฐมนตรีนะ วันนี้ผมได้ยินศัพท์ใหม่นะศัพท์ใหม่ศัพท์นี้ก็คือคำว่ารัฐบาลแห่งชาติ นะ I don't know what the fuck that is แต่รัฐบาลแห่งชาติคืออะไรผมไม่รู้นะ มันมีรัฐบาลแห่งชาติและมีรัฐบาลแห่งวัดแห่งตำบลหรือแห่ง หมู่บ้านหรืออะไร นะเพราะรัฐบาลเดียวที่ผมรู้จักก็คือรัฐบาลที่มาจากรัฐธรรมนูญนะรัฐบาลเดียวที่ผมรู้จักคือรัฐบาลที่มีสภานะสภาล่างสภาบน นะสภาสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรวุฒิสภาวุฒิสมาชิกนะที่มาจากประชาชนในการเลือกตั้งนั่นคือรัฐบาลอันเดียว ที่ผมรู้รัฐบาลอื่นเป็นรัฐบาลตอแหลนะ ถ้ารัฐบาล แห่งชาติที่มันพูดถึงคือการรัฐบาลที่มาจากคนที่มันเลือกเข้ามาคนที่เป็นรัฐบาลที่มาจากการลากตั้งหรือสรรหามาอันนั้นไม่ใช่เป็นรัฐบาลที่ผมต้องการนะ เพราะฉะนั้น นั้นมันเป็นรัฐบาลแห่งความตอแหลนะ ผมไม่รู้ว่า ไอ้พวกนี้มันคิดว่าคนเนี่ย แต่ละวันแต่ละวันที่มันไอ้สิ่งที่มันออกมาจากปากมันออกมาจากไอเดียจากหัวมันเนี่ยมันคงคิดว่าคนเนี่ยโง่นะ มันคงคิดว่าคนเนี่ยโง่ไม่รู้ตามมันไม่ทันว่างั้นเถอะถ้าเรียกรัฐบาลแห่งชาติคนจะเห็นด้วยว่างั้นเถอะ นะ ประชาชนเขาไม่เอาด้วยกับไอ้รัฐธรรมนูญของไอ้บวรศักดิ์นะบอกให้ นะ ถ้ามึงไม่มีประชามติถ้ามึงไม่มีการเห็นชอบจากประชาชนถ้ามึงจะมีรัฐบาลที่มาจากการสรรหาไม่มีใครเขาเอา นะ เพราะฉะนั้นใครก็ตามที่กำลังคิดว่าอยากจะเข้ามารับตำแหน่งอยู่ในรัฐบาลเฮียตัวนี้รัฐบาลแห่งชาติตัวนี้นะ ไม่ควรคุณจะเป็นนักการเมืองหรือนักวิชาการใครก็ตามนะ คิดหน้าคิดหลังกันดีๆนะวันนี้ผมอยากจะมาคุยกับพวกคุณนะ โดยเฉพาะยิ่งคนที่กำลังคิดว่าอยากจะเข้ามารับตำแหน่งรัฐมนตรีในรัฐบาล นี้นะ มันคงคิดที่จะยกแบบ ทั้งโขลงเลยว่างั้นเถอะนะคงจะเปลี่ยนทั้งโขลง That's fine มึงอยากจะทำอะไรมึงทำไปแต่ว่าประชาชนเรื่องของประชาธิปไตยเนี่ยกูบอกให้อย่างนึงนะ มึงจะทำยังไงมึงจะตีลังกาเนี่ย หกเขมรตีลังกายังไงนะ ในที่สุดแล้วเนี่ย มันมีช่องทางออกช่องทางเดียวคือเลือกตั้ง นะไม่มีทางอื่นมันไม่มีทางอื่น มึงจะ ต่อตลบตะแลงตอแหลหกเขมรตีลังกาขนาดไหนในที่สุดมันก็ต้องลงที่เลือกตั้ง และเมื่อลงที่เลือกตั้งมันก็ต้องเป็นมาจากประชาชนเข้าใจไหมประชาชนจะต้องเป็นผู้เลือก เพราะฉะนั้นกูจะบอกให้ ใครก็ตาม ที่คิดที่จะมารับตำแหน่งอยู่ในรัฐบาลเฮียตัวนี้ หรือรับตำแหน่งที่จะเป็นรัฐมนตรีในครม.ใหม่อันนี้นะ ผมอยากให้พวกคุณคิดกันดีๆนะ คุณอาจจะมีวิชาการคุณอาจจะมีความรู้ความสามารถ ในการที่จะทำงานได้ นะแต่นั่นคือในสภาวะปกติสภาวะบ้านเมืองปกติ นะ ตอนนี้บ้านเมืองไม่ได้อยู่ในสภาวะปกติตอนนี้บ้านเมืองอยู่ในสภาวะที่ไม่ปกติ ที่ต่างชาติเขาไม่เอาด้วยที่ต่างชาติเขาเบือนขี้หน้าหนีรัฐบาลเหี้ยพวกนี้นะต่างชาติเขาไม่เอานะ วันนี้ข่าวออกมาบอกสหรัฐยัง กดให้ไทยเป็นอยู่ในระดับ tier 3นะในเรื่องการ ระดับจัดระดับเรื่องการผลที่มาจากการค้ามนุษย์ นะ เพราะฉะนั้น ต่างชาติเขาไม่อยากจะยุ่งกับพวกมึงเขาอยากเขามองแล้วเขาสะอิดสะเอียนเขาอยากจะถุยน้ำลายใส่หน้าพวกมึงเข้าใจไหม ฮะไอ้นายกหน้าส้นตีน นะ คนที่คิดอยากจะเข้ามาเป็นลูกน้องนายกหน้าส้นตีนผมอยากจะคุยกับพวกคุณนะ ถ้านายกถ้าเจ้านายมึงเป็นนายกหน้าส้นตีนที่ต่างชาติอยากจะถุยน้ำลายใส่ ผมถามหน่อยว่าเขาอยากจะคิดยังไงกับพวกคุณนะ คุณอาจจะมีความรู้ความสามารถนะสามารถที่จะนำประเทศไปได้ในสภาวะบ้านเมืองปกติในรัฐบาลที่มาจากประชาชน แต่ผมจะบอกให้ คุณหลอกตัวเองถ้าคุณคิดว่าคุณจะเข้ามาทำงานในรัฐบาลนี้แล้วมันบ้านเมืองจะไปได้นะเพราะว่าปัญหานะ ผมคิดว่าพวกคุณไม่โง่นะผมคิดว่าพวกคุณไม่โง่ นะพวกคุณเรียนมาสูงเพราะฉะนั้นพวกคุณคงไม่โง่นะผมเชื่ออย่างนั้นนะผมหวังอย่างนั้นว่าคุณจะไม่โง่ นะ ลึกๆในใจคุณต้องรู้ว่ารัฐบาลนี้มันไปไม่ได้มันเหมือนจักรยานที่ไม่มียางนะจักรยานที่ไม่มีโซ่นะ นี่กระท่อนกระแท่นไปในแต่ละวัน นะมันไม่ไปไหนเข้าใจไหม คุณอาจจะเป็นผู้เชี่ยวชาญ ในสาขาที่คุณเรียนมา คุณอาจจะเป็นผู้เชี่ยวชาญในเรื่องเศรษฐกิจ นะ ผมจะบอกให้ นักบินเนี่ยนะนักบินไม่ว่าคุณจะเป็น acrobatic pilot นะสามารถที่จะบินโลดโผนได้ขนาดไหนก็ตามนะ คุณมีความสามารถที่เก่งเหมือนกับเป็น Blue Angel นะสามารถที่จะบิน acrobatic ได้ แต่ถ้าผมบอกให้คุณไปเอาไปนั่งอยู่ในเครื่องซักผ้าแล้วบินคุณบินได้ไหม ฮะคุณก็บินไม่ได้นะ You can't fly a fucking refrigerator, okay? It doesn't work that way. เพราะฉะนั้น พวกคุณนะ ที่เรียนมาสูงๆคุณมีสมองคุณต้องรู้ลึกๆในใจคุณต้องรู้ ว่าไอ้รัฐบาลนี้จุดจบมันอยู่ที่ไหนนะ ผมคนที่ รู้ทั้งรู้ ว่ารัฐบาลไปไม่ได้นะและยังเข้ามาร่วมทำเนี่ย ผมถามหน่อยว่าคุณมีโมทีฟอะไรนะคุณมีโมทีฟอะไร ที่คุณร่วมทำ นะถ้าคุณเป็นทหารถ้าคุณเป็นทหารนะอันนี้ผมเข้าใจเพราะ มึงแบบประเภทแบบ ทำไปแบบหลับหูหลับตาทำตามคำสั่งเพราะว่าพวกมึงไม่มีสมองที่จะคิดเองนะครับพวกมึงไม่มีสมองที่จะมองว่าไอ้ตัวเหี้ยนี่มันกำลังทำลายชาติทำลายประเทศอยู่ นะมึงไม่มีบอลที่จะลุกขึ้นมาต่อต้านนะผู้บังคับบัญชามึงเข้าใจก็ไม่มีบอลที่เข้าใจว่าคำว่า illegal order มันแปลว่าอะไร นะทั้งที่มึงรู้ก็รู้ว่าม.113บอกว่าไงนะ ใครก็ตามที่ต่อต้านระบอบประชาธิปไตยนะ ถือว่าเป็นกบฏ อันนี้พวกมึงไม่เคยอ่านใช่ไหมใช่ไหมจปรไม่เคยสอนใช่ไหม หรือว่าเขาสอนว่าให้ทำรัฐประหารอย่างเดียว นะ กูไม่เข้าใจพวกมึงนะ กูไม่ได้คุยทั้งกูไม่คุยกับพวกมึงมึงอยากจะทำอะไรมึงก็ทำเหี้ยไปนะถึงเวลามาเมื่อประชาชนเป็นใหญ่เมื่อไหร่ ถึงเวลานั้นมาพวกประชาชนจะเฉ่งบินกับพวกมึงเอง นะ พวกที่เป็นนักวิชาการพวกที่เป็น อาจารย์สอน นะพวกที่เป็นพลเรือนทั้งหลายที่กำลังคิดจะเข้ามารับตำแหน่งในรัฐมนตรีพวกที่เป็นนักการเมือง ผมอยากจะคุยกับพวกคุณ นะ โดยเฉพาะยิ่งคนที่เป็นนักการเมืองคนที่มีความหวังว่าเอาในโอกาส วันหนึ่งข้างหน้านะคุณอยากจะเข้ามาทำงานอยู่ในรัฐบาลเป็นเรื่องเป็นราวนะคุณอยากจะมี career ในการเมือง นะ รู้ไหมคุณนักการเมืองมันขึ้นอยู่กับประชาชนนักการเมืองมันขึ้นอยู่กับเสียงของประชาชน You piss them off you can just kiss it goodbye นะมันเป็นไปไม่ได้ นะระบอบประชาธิปไตยเนี่ยมันเป็นอย่างหนึ่งก็คือว่ามึงจะหกเขมรตีลังกาจะกลิ้งไปกลิ้งมายังไงก็ตามนะ ทางออกมันมีรูเดียวคือคูหาเลือกตั้งมึงเข้าใจไหม ฮะ มึงอยากจะเอาตัวเข้ามาเล่นอยู่กับรัฐบาลเหี้ยชุดนี้นะมึงจะบอกให้ ประชาชนเขาจะจำประชาชนเขาจะจำ ว่ามึงทำอะไรเอาไว้นะ รัฐบาลนี้มันเหมือนกับขี้ นะมึงอยากจะเล่นกับขี้มึงลองเอาเลยกันสบายนะเอาเลยมึงจะเล่นกับขี้สักเท่าไหร่มึงอยากจะเล่นการเมืองสักกี่ปีนะ มึงเป็นรัฐมนตรีมึงเป็นรัฐบาลมึงมีส่วนร่วมอยู่ในรัฐบาลเหี้ยนี้อย่างมากไอ้ปี2ปี ต่อหลังจากนั้นเนี่ยเมื่อบ้านเมืองเข้าสู่ภาวะปกติแล้วเนี่ย มึงคิดว่าประชาชนเขาจะลืมเหรอ ว่าใครเคยขโมยอธิปไตยของเขาไปนะ ใครเคยขโมยอธิปไตยของเขาไป ผมเคยพูดหลายครั้งนะ ประชาชนทั้งหลาย เวลาคุณมองนักการเมืองคุณมอง คุณมองคนที่มีอุดมการณ์คุณมองคนที่จะเข้ามา เคารพ รัฐธรรมนูญ ใครก็ตามที่เข้ามารับตำแหน่งอยู่ในรัฐบาลที่เป็นของโจร มันไม่ได้เคารพรัฐธรรมนูญ มันเป็นคนที่มีส่วนร่วม สมรู้ร่วมคิดกับโจรที่จะกบฏต่อชาติต่อบ้านเมือง นะ ผมอยากให้พวกเราคิดกันอย่างนั้นอยากจะให้คิดกันอย่างนั้น เพราะมันเป็นอย่างนั้นนะใครก็ตามที่สมรู้ร่วมคิดกับโจรมันก็คือโจร นะ โจรมันเข้ามากำลังข่มขืนคนทั้งชาติ ไอ้พวกนี้ทำอะไร มันบอกมันไม่ได้ข่มขืนมันแค่มันนั่งดูเฉยๆมันเข้ามานั่งเชียร์เฉยๆนะ อันนี้ acceptable อันนี้รับได้ไหมรับได้ไหม นะ เพราะฉะนั้นคิดกันดีๆพวกนักการเมืองทั้งหลายที่กำลังคิดที่จะอยากจะเข้ามามีส่วนร่วม ถึงแม้ว่ามึงไม่ใช่เป็นนักการเมืองแม้ว่ามึงเป็นนักวิชาการนะ ผมไม่อยากให้ประชาชนผมอยากให้เห็นประชาชน คนไทยลุกขึ้นมานะ เอาจริงเอาจังกับเรื่องนี้คุณ we need to protect ระบบนะเราต้องเน้นที่ระบบ พวกนี้มันไม่มีความเคารพยำเกรงต่อประชาชนเพราะฉะนั้นอย่าไม่ต้องให้ไปให้เกียรติมันไม่ต้องไปให้ราคากับพวกมันนะครับ ถ้าพวกคุณเป็นนักการเมือง หรือพวกคุณเป็นนักวิชาการ ลึกๆในใจพวกคุณรู้ว่ารัฐบาลนี้มันไปไม่ได้แล้วคุณยังเข้ามารับ ตำแหน่งอันนี้นะ ผมถามหน่อยว่าโมติฟของคุณคืออะไร เงินเหรอ ฮะ เพราะเห็นว่ามีเงินเดือนนะเงินเดือนสวยเป็นรัฐมนตรีเงินเดือนเป็นแสน เหรอถึงจะเข้ามารับรู้ไหมว่าคนที่ ขายอุดมการณ์กินเพื่อเอาเงินเนี่ย เขาเรียกว่าอะไร ผมไม่รู้นะ สำหรับผมเรียกว่ากะหรี่ นะ กะหรี่การเมืองนะถ้าคุณอยากจะเป็นกะหรี่การเมืองเอาเลยครับเอาเลย ไม่มีอุดมการณ์เอาเลยครับนะครับ ผมอยากจะ ให้พวกประชาชนทั้งหลายดูเอาไว้นะครับดูไว้หน้ามันเป็นยังไงไอ้พวกกะหรี่การเมืองทั้งหลายพวกนี้ นะ จำเอาไว้จดจำเอาไว้ครั้งหน้า เมื่อมีวาระหน้าในการเลือกตั้ง คุณไม่ต้องไปมองมันผมไม่แคร์ว่ามันมาจากพรรคไหน ประชาธิปัตย์พรรคเพื่อไทยผมได้ยินวันนี้กระแสในข่าววันนี้มี บางคนมาจากประชาธิปัตย์บางคนมาจากเพื่อไทยบางคนมาจาก นักวิชาการอยู่ในมหาวิทยาลัยนะ I don't care who it is นะ ถ้ามันเข้ามาสู่มีส่วนร่วมในคณะ โจรข่มขืนประชาชน คนไทยทั้งหลายจำหน้ามันเอาไว้ดีๆจำหน้ามันเอาไว้ดีๆนะ อย่าให้มันมีจุดยืน ในอนาคต ผมจะบอกให้นะ <coughs> ไม่มีใครนะครับไม่มีใครยิ่งใหญ่กว่าระบบ เราต้อง protect ระบบเราต้อง protect เราไม่ใช่ ผมพูดเมื่อคราวที่แล้วในการออกคลิปของผมคราวที่แล้วผมบอกว่า ผมไม่ได้ question motive ของไอ้นายกคนนี้นะผมเชื่อว่า ประยุทธ์จันทร์โอชา มีความตั้งใจอยากจะเห็นประเทศไปได้ มันมีความคิดว่ามันเป็นอัศวินที่อยากจะเข้ามาเป็นอัศวินม้าขาวช่วยประเทศ แต่ความที่มันไร้เดียงสาของไอ้นายกตัวนี้ก็คือว่ามันคิดว่ามันมีความสามารถที่จะทำได้ นะ ถ้าความตั้งใจแค่นั้นพอนะประเทศชาติมันคงไปได้นานแล้วนะครับประเทศชาติมันคงไปได้นานแล้ว เพราะมีหลายคนที่มีความตั้งใจดี นะ แต่ถ้ามึงไม่ตามกฎไม่ตามระเบียบไม่ตามกติกา มึงทำไม่ถูกนะมึงทำไม่ถูก กูไม่เอา กูไม่เอา นะงั้นผมอยากจะฝากประชาชนเอาไว้นะครับฝากประชาชนเอาไว้ อย่าไว้วางใจอย่าไว้ใจพวกนักการเมืองหรือนักวิชาการพวกนี้ ถ้ามันเข้ามา สามารถที่จะ ข่มขืนประเทศชาติได้นะ เมื่อประเทศชาติกำลังอยู่ในสภาวะอย่างนี้ถามหน่อยว่า วันหนึ่งข้างหน้าเมื่อสภาวะปกติหมดแล้วคุณจะไว้ใจคนพวกนี้ให้ มาบริหารประเทศเลย นะ มันไม่สัตย์ซื่อต่อประชาชนเพราะนั้นอย่ามีความไว้วางใจในมัน นะครับวันนี้ผมเห็น นะครับหมาประชาธิปัตย์นะออกมาพยายามที่จะแนะนำคสช.ทำอย่างนู้นทำอย่างนี้นะ ดูแล้วแม่งเหมือนกับ ไอ้พวกหมาขี้เรือนนะ ที่ออกมา ทำเป็นลิ้นห้อย นะเดินไปเดินมาลิ้นห้อยกระดิกหางอยู่ใต้โต๊ะพวกขี้เมานะรอให้ขี้เมาโยนกระดูกให้นะ Is that what you want to be นะอยากจะเป็นใช่ไหมนักการเมืองอย่างนั้นนะถามหน่อย นะ เพราะฉะนั้น พวกคุณเก็บกันไปคิดกันให้ดีๆนะครับ อย่า เป็นกะหรี่การเมือง นะ กะหรี่การเมืองไร้ค่า คนที่ไร้อุดมการณ์ไม่สมควรเยี่ยมรับใช้ชาติ ผมขอฝากไว้แค่นี้นะ